นั่นล่ะจ้ะ เพิ่นก็สิเป็นทำนองว่าหัวเพิ่นนี่สิสูงอยู่ตลอดแบบว่าต้องการแบบนั้น เพราะเอาคนที่เขาประสบความสำเร็จร้านอาหารไทยนี่ จะเอาสิมาให้มันคือกันกับเขา แต่เขาบุคลากรเขาได้ห้าคนหกคนสำหรับเฮ็ดอาหาร แล้วก็เฮ็ดของออเดิร์ฟอีกต่างหาก พนักงานเสิร์ฟเขาเป็นห้าหกคน อันนั้นคือเฮ็ดงานเป็นระบบ แม่นอยู่เขาปากบ่ดีเขาปากจัดเขาปากหยังก็อย่าไปเปรียบพวกเขาเถาะ เจ้าของก็บ่ได้ลื่นกับเขาเลย ว่าเขาใช้ลูกน้องแหน่เอาตีนใช้จั่งซี้จั่งซั้น คุณก็บ่ลื่นกับเขาเลยจ้ะ บ่มีผู้ใดเป็นนางฟ้านางสวรรค์ดอก แล้วก็ต้องมีขอบเขต เพราะว่าเขาเป็นลูกน้อง เขาบ่ได้มาเป็นทาส เพราะฉะนั้นแล้วน่ะ เขาเป็นลูกน้อง ดิวเนาะ ดิวเป็นลูกน้อง ดิวให้ความเคารพ แต่ในเมื่อว่าความเคารพของคุณน่ะ คุณบ่มองเห็น แถมคุณยังเอาแบบว่าสิเอาเรื่อยเรื่อยเอาเพิ่ม บ่รู้จักขอบเขตความพอดี บ่มีจ้ะ เสร็จปุ๊บเลิกงานมาเนาะ ทุกมื้อเลยสิขมปาก สิเป็นไข้ทุกมื้อเลย เพราะว่ารู้หยังบ่ สิบโมงลงครัว บ่ายสองครึ่งพัก บ่ายห้าโมงเริ่มงานอีก ไปฮอดตี เอ่อ เที่ยงคืนตีหนึ่ง ถ้าลูกค้าหลายก็ยาวไปฮอดตีหนึ่งจ้ะ เพราะเป็นหยัง เฮ็ดกับข้าวมันบ่ถึงขนาดนั้นดอก กฎหมายเยอรมันเขาแค่ อ่า ห้าทุ่มเที่ยงคืนเขาก็ปิดแล้วจ้ะ เพราะว่าล้างจานก็บ่เอาคนมาท่าล้างจานโดยตรง เราเป็นลูกจ้างเราเคารพให้เกียรติเขาที่สุด เราต้องล้างจานให้เขา ถ้าเกิดว่าเราบ่ล้างแล้วเราขึ้นไปเลยก็น่าเกลียด นี่คือนิสัยของติดตัวมาแต่มื้อเกิดเป็นคนขี้เกรงใจคน ก็ล้างช่วยจนเป็นติดเป็นนิสัย คันบ่เสร็จเราก็บ่ขึ้น เพราะว่าเราถือว่าคนเฮ็ดงานคือเฮ็ดงานนำกัน อ่า เพิ่นสิเอาคนเสิร์ฟมาเสิร์ฟช่วยก็จริง ลางเทื่อก็ล้างช่วยแหน่ เขาก็มีหน้าที่เฮ็ดอยู่ด้านนอก เราก็ต้องเฮ็ดข้างใน พอคันละหน้าที่มันบ่แล้วทั้งเบิดเราก็บ่กล้าขึ้น นั่นนะ ปานนั้นจะมาบอกว่าให้เราเป็นหัวหน้ากุ๊ก อยู่ไสล่ะจ้าลูกน้องกูน่ะ กูถามแหน่ อืม กะตอติ คือถังถังแก๊สติ คือตะหลิวติ ให้เป็นหัวหน้ากุ๊กหัวหน้าพ่อครัว ผู้ใดลูกน้องกูทีนี้ โอ้ยยังถามเจ้าของซุมื้อนี้ให้กูเป็น เอ้าลูกน้องผู้ใด อาญาติมึงติ โอ้ย เว้านำก็บ่ได้ ก็จะมากินหัวกูแทนมึงหั้นล่ะ นั่นแหละจ้ะ มันเลยเป็นแบบนี้ นี่ล่ะอยากให้พ่อดะ พ่อแม่พี่น้องคนใดกำลังมองหางานต่างประเทศ คุยให้ชัดเจน ให้อิหยังที่มันเป็นว่าอัดเสียงเว้น มีหลักฐานครบถ้วน ดิวยังบ่จบแค่นี้นะ เสร็จปุ๊บ บอกจากเจ้าของแล้ว ขมปากก่อนนอนทุกมื้อต้องกินยา สิเป็นไข้ทุกมื้อเพราะมันเฮ็ดงานหนักพ่อพี่น้องล้างจานแหน่ล้างของ ทุกอย่างน่ะในครัวงานในครัวบ่แม่นงานน้อยน้อยนะ คุณต้องเช็กว่าของขาดแหน่ มื้อใดขาดเช็กบ่เบิด ไปสั่งเพิ่นมื้อต่อมาเพิ่นซื้อของมาแล้ว ของขาดเด้อ เอ้า บ่บอกเครียดให้เราอีก มันบ่ มันบ่ มันบ่สามารถที่จะเฮ็ด perfect ได้พ่อแม่พี่น้อง ครัวครัวหนึ่งสำหรับสองมือหนึ่งสมอง เฮ็ดยาก ทั้งสิหั่นเนื้อแหน่ หั่นผักแหน่ ซอสได้เบิดแหน่ เช็กของแหน่ แล้วก็มาทำความสะอาดครัวคนเดียว เช็ดตู้ดูดแหน่ หัวเตาแหน่ เช็ดเบิดทุกอย่างในตู้เย็น สิเอาให้เป๊ะเป๊ะมาตรฐานเพิ่นสิบดาวยี่สิบดาวพู้นนะ เกินเหตุจ้ะ มันเกินความเป็นจริง แค่สำหรับคนคนเดียวนะเฮ็ดให้ได้คุณได้ส่ำนั้นคุณกราบสุดตีนซะโลด ปานนั้นยังว่ามาหลอกด่าเรา หั่นผักนะไม่เหมือนเอา เอามือหั่นอิหยังจั่งซี้ มายืนด่าเรา อยากมาล้อว่าเราอยากอยู่ อั่น แค่เฮ็ดแค่ได้อยู่ ลูกค้าเขาชมจั่งซี้ ก็ยังมาบอกเราว่าเออจั่งซั้นจั่งซี้ก็ดีอยู่ แต่ว่าเทื่อนั้นมันก็เกินไปมาหลอกด่าเราจั่งซั้นจั่งซี้นะ ว่าเป็นหยังคือบ่เว้าตรงตรงมาโลด เมื่อมี มีเทื่อหนึ่งเราเฮ็ดอาหารลูกค้าสั่งมันสิบยี่สิบอย่างแม่นบ่ล่ะ ป่องแขนใบ ใบสั่งอาหารเต็มหนึ่ง มาใส่กับเราบับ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  พี่หยุดเลยพี่ ผมว่าจั่งซั้นแหละ อืม ออกไปก่อน มีหยังค่อยเฮ็ดแล้วตัวนี้แล้วค่อยมา มา จะมาเคลียร์กัน มาเว้า มา มา มาว่ากัน ค่อยมาว่า อดบ่ได้เนาะ เราก็ขึ้นอาการแบบนี้ เพิ่นก็เงียบ เพิ่นก็หนี ก็สูนนั่นล่ะ สูนจนสั่นน่ะ นั่นล่ะจ้ะ เสร็จปุ๊บ ก็เลยได้ตัดสินใจคบกับคนคนหนึ่งที่มีโอกาสว่า แต่ว่าก็บ่ได้เสียการเฮ็ดงานเนาะ ถึงเวลาทำงานเริ่มงานสิบโมงเราก็ต้องมาลงครัวแล้ว บางเทื่อก็ต้องนั่งแท็กซี่มาแหน่ ถ้าเกิดว่าเราไป ไป ไป ไปค้างคืนกับคนอื่น กับแฟนคนที่ว่าคบกันจนฮอดซุมื้อนี้ล่ะ เพิ่นแบบมักเพิ่นก็ติดต่อเรานั่นนี่ จริงจริงน่ะ ดิวก็เฮ็ด เฮ็ดบ่ถูกคือกัน สำหรับที่มาแล้วดิวว่ามา อั่น คบกับคนเยอรมัน มันก็เป็นข้อเสียของดิวอันนี้ ก็บ่ได้ว่าน่าเกลียด เพราะยังเฮ็ดงานอยู่จ้ะ เราบ่ได้หนีไปกับเขาเลย ถ้าเกิดเราหนีไปกับเขาเลยไปแต่งงานไปหยังจั่งซี้ เราก็ผิด พอเราจนฮอดนาทีสุดท้ายยังอยู่นำกัน ดิวยังอยากเฮ็ดงานนำอยู่ ยังอยากเฮ็ดต่ออยู่ ดิวบ่ได้บอกจักคำเลยว่าดิวต้องบ่เฮ็ดงาน แต่คุณต้องให้เกียรติดิวว่าดิวถือสัญชาติ อ่า เอ่อ ถือวีซาของคนเฮ็ดงานแล้ว คุณบ่ได้ว่าเป็นนายจ้างฉันแบบเก่า และคุณต้องแจ้งฉันเฮ็ดงานนี่ Anmeldung ฉันนี่ต้องให้มันถูกต้อง แล้วก็มีประกันพร้อม ถ้าคุณอยากให้ฉันเฮ็ดงาน บ่แม่นเรียกเอาแต่มื้ออยากเจ้าของมีคนหลายแล้วให้เราเฮ็ด มันบ่ถูกจ้ะ อันนั้นคุณ คุณบ่แฟร์ เดี๋ยวสิเว้าขั้น ขั้นตัวนี้ให้ฟังต่อไปจ้ะ นั่นล่ะจ้ะ สุดท้ายดิวก็มีโอกาสได้แต่งงานกับแฟนพร้อมเนาะ อันนั้นคือแปด ปัดไปอีกประเด็นหนึ่งก่อน เสร็จปุ๊บ มันมี มันมีสถานการณ์ สถานการณ์หนึ่งที่ดิวว่าเจ็บใจแรง ไข้ห่ม อ่า ไข้แบบว่าไข้จับ จับ จับ จับสั่นน่ะจ้ะ แบบว่าห่มผ้าเท่าใดก็บ่ บ่ บ่อันนี้จ้ะ เพราะว่าร่างกายเราห้องพักนี่ มันบ่สา มันบ่มีเครื่องเฮ็ดความร้อนให้เลย แค่ว่าปิดบ้าน แล้วห้องที่ว่าญาติเพิ่นอยู่เป็นห้องติดกันเนาะ อันนี้ดิวแค่ใช้กั้นผ้าม่านแล้วก็อยู่ บ่ได้เป็นห้องโดยตรง เพราะห้องโดยตรงให้ญาติอยู่แหน่ มี มีเครื่องเฮ็ดความร้อนพร้อม แต่ห้องดิวอยู่น่ะเป็นแค่ทางโล่ง ทางย่างโล่งซื่อซื่อ แล้วมันบ่มีห้องที่สำหรับล็อกกุญแจได้ คือเขาเอาผ้ากั้นมา ผัวของเขาเป็นคนมาปิดให้เนาะ ติดผ้ากั้นให้ เสร็จปุ๊บมันบ่มีเครื่องเฮ็ดความร้อนในนั้นเลยจ้ะ บ่มีไฮซุงจ้ะ อ่า นี่ล่ะก็เลยว่า ไข้ เจ้าของนี่ไข้แบบว่าสั่นแล้วแบบว่าบ่รู้ตัวเลยว่าหนักส่ำใด แบบลุกขึ้นบ่ได้น่ะ สองมื้อติดติด ได้ยินคำหนึ่งบ่ต้องให้มันลงมาเฮ็ดงานเด้อจั่งซี้นะ ไม่ต้องให้มันลงมาทำงานนะ ใช้คำว่ามันกับเราเลยแบบ ป๊าด กูสิเป็นจั่งใดมึงเนี่ยหัวอกนายจ้างเนาะ แล้วมึงสิเบิ่งกูแหน่ก็บ่ได้ มันมีสถานการณ์สถานการณ์หนึ่งที่ว่าฮอดซุมื้อนี้ก็บ่ลืม คือมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ดิวน่ะเป็นไข้ ไข้นี่เป็นไข้แบบว่าจับสั่น เป็นแบบไข้แบบว่าเท่าใดก็บ่ ก็บ่อุ่น หนาว หนาวเข้าไปข้างใน หนาวไปฮอดเข้ากระดูก ลุกขึ้นบ่ได้เลยแบบว่า เพราะว่าห้องที่ดิวอยู่มันบ่แม่นห้องโดยตรง มันบ่แม่นห้องจริงจริงพ่อแม่พี่น้อง มันเป็นห้องแค่แบบทางย่างแล้วเอาก่อนเข้าห้องอีกห้องหนึ่งเนาะ ห้องที่เป็นญาติ ญาติเพิ่นอยู่น่ะ สิมีหม้อง อ่า เฮ็ดความร้อนพร้อม พออากาศหนาวอยู่นี่ เราเกิดว่าเรารักษาอุณหภูมิร่างกายเราบ่ได้ ก็สิว่าเป็นไข้ได้ง่ายแล้วก็สิเซายากที่สุดนะจ๊ะ มันสิเป็นไข้ว่าจับสั่น มันสิหนาวเข้าไปฮอดกระดูกเลย อันนี้คือทรมานอีหลี บ่ฮอด บ่ บ่ลืมจนฮอดนะซุมื้อ ซุมื้อนี้ แล้วแบบว่าเพิ่นบอกกันว่าบ่ต้องให้มันลงมาเฮ็ดงาน ใช้คำว่ามันกับเรา ไม่ต้องให้มันลงมาทำงานเลยนะว่าซั้น เอ้า ก็อ้าว คือเป็นแบบนั้น คือ คือมึงสิบ่ใส่ใจกูแหน่ติ ยามกู อั่น เป็นจั่งซี้นะ นี่ล่ะเขาถึงว่าบ่เคยเจอ อั่น ได้ยินแต่เขาเว้าเนาะ ไปถูกนายจ้างเอาปงเอาเปรียบจั่งซี้นะ ปากคนอีสานเราเว้ากันเนาะ เราเว้ากันแต่ต่อมา มาเจอกับตัวเองรู้เลย คิดฮอดพ่อกับแม่แรงแรงนาทีนั้นนะ คันว่าย่างกลับได้เนาะ อยากให้แม่เลาเอาผ้ามาเช็ดตัวให้ คิดฮอดพ่อกับแม่แรงนาทีนั้นนะ คิดจั่งใดกูอยากกลับเดะ จั่งใดก็ต้องกลับ เพราะว่าบอกเจ้าของบ่ไหวแล้ว ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดงานเนาะแรกแรก ข่มปาก ตกค่ำมานี่สิเป็นไข้ตลอด เพราะงานมันหนักเกิน เกินกำลังเรา เพราะเราเป็นแม่หญิงบอบบางคนหนึ่งเนาะ แม่หญิงบางบางคนหนึ่งก็ว่าเฮ็ดงานแบบว่าหนักก็ โอ๊ย ข่มปาก บางแรงจ้ะ นั่นล่ะ ก็เลยสิให้พ่อแม่พี่น้องตัดสินใจก่อน เบิ่ง อ่า ตรงที่ดิวเว้านี่ว่าสิ สิแปลนมาแบบใด สิวางเกมมาแบบใดก่อนสิ สิมาเจอนายจ้างลักษณะแบบนี้ นั่นล่ะจ้ะ นี่คือประสบการณ์ที่สิเว้าให้ฟัง ก่อนเขาเว้าฟังเขาสิมาอยู่ มาอยู่ด้วยกันแบบพี่น้องจั่งซั้นซี้ คำว่าพี่น้องนี่เจ้าจำไว้เด้อพ่อพี่น้องเอ้ย คำว่าเขาเอิ้นว่าพี่น้องน่ะ มึงอยากใช้กูตอนใดก็ใช้ เพราะเป็นพี่น้องกันเดะ อย่าลืมนะ นี่ล่ะคือระบบพี่น้อง มันบ่แม่นงานแบบระบบที่มีคนแบบหลายหลายคนเข้ามาบริหารนั่นนี่ งานที่ว่าเป็นเครืองานของโรงแรมที่สิดีที่สุด ถ้าสิมาเฮ็ดงานต่างประเทศเป็นพ่อครัวแม่ครัวเนาะ ถ้าร้านอาหารนี่คุณก็ต้องศึกษาหรือว่าถามเขาให้ละเอียดรอบคอบอีกเทื่อหนึ่ง เพราะคำว่ามาอยู่กันระบบแบบพี่น้อง มึงสิใช้กูตอนใดก็ได้ มึงสิกดกริ่งกูได้ตอนใดลงมาเฮ็ดงานก็ได้ มึงสิเอิ้นกูจั่งใดก็ได้ เพราะกูเป็นพี่น้อง ระบบพี่น้องเขาเอิ้น ง่ายง่ายบ่มีขอบเขต บัดทีนี้เสร็จปุ๊บ ดิวได้มีโอกาสได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งก็คือแฟนคนที่แต่งงานกันซุมื้อนี้ล่ะ ก็คบกันมาปีหนึ่ง เพิ่นก็ไปรับเราตอนเย็นเนาะ ขับรถไปยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่กิโลต่อมื้อต่อเที่ยวนะ เพิ่นก็ไปรับเราซุมื้อซุวันเนาะ เพิ่นก็เสียน้ำมูกน้ำมัน ไปเฮ็ดงานไกลไกลยังกลับมารับเรา ก็บ่เห็นใจกันเนาะ ก็เลยว่าโอกาสว่าแต่งงาน แต่ดิวบ่ให้ บ่ให้นายจ้างรู้ เพราะว่าหยังรู้บ่ เพราะรู้แล้วว่าเขาน่ะ คันเกิดว่ารู้ว่าเราสิมาแต่งงแต่งงานน่ะ จั่งใดจั่งใดเจ้าของก็เด้ง แต่ในความเป็นคนเป็นลูกจ้างคนหนึ่ง มีความซื่อสัตย์พอจ้ะ ถ้าคุณยังอยู่ทำ อ่า ทำการจ้างหรือว่าระบบการจ้างยังอยู่แบบถูกมาตรฐาน เราก็เฮ็ดงานนำ แต่นี่มันบ่แม่นจ้ะ เราบอกว่าเราแต่งงานกันแล้ว จดทะเบียนไว้แล้ว เราก็จั่งมาบอก อ่า ก่อนมื้อแต่งงานเราก็บอกว่าเราสิแต่งงานกับเขาแล้วเด้อ แล้วเขาก็ตกใจเนาะว่า อ๊ะ จั่งซี้นะว่า อ๊ะ ถ้าเฮ็ดหยังคือแต่งงานแล้วเอกสารคุณเด คุณไปเฮ็ดตอนใด ฉันบอกแล้วว่า ฉันบ่ได้บอกให้คุณรู้ เพราะฉัน เพราะฉันก็บ่ได้อธิบายเนาะว่า ดิวบ่อธิบายว่าต้องบอกเขาล่วงหน้าว่าเราจะต้องไปเฮ็ดเรื่องแต่งงาน ถ้าคุณได้บอกเพิ่นตอนนั้น เขาก็ต้องเอาคุณกลับบ้าน มันก็ มันก็มีข้อเสียอยู่กับดิว ดิวก็ว่าดิว ดิวก็บ่ค่อยถูกต้องกับเขาปานใด เพราะว่า แต่ว่าเราก็ยังบ่ได้บอกว่าเราแต่งปุ๊บแล้วเราจะเลิกกับ อ่า เลิกเฮ็ดงานกับเขาแล้วไปอยู่กับแฟน อันนั้นคือดิวผิดกับเขาร้อยทั้งร้อย แต่ในเมื่อนั้นดิวยังอยู่ในสถาภาพ สถานภาพเป็นแรงงานของเขาอยู่ ก็คือถ้าแต่งปุ๊บคุณก็ต้องแจ้งเรา อ่า และแทบสิบ่ได้เสียภาษีหลายให้เราพร้อม คันมันเป็นส่วนดีกับเขาแล้วก็เป็นส่วนดีกับเรา เพราะฉะนั้นแล้วดิวก็บ่ได้ว่าผิดต่อเขา เพราะดิวยังเป็นพนักงานยังเป็นคนงานจนฮอดนาทีสุดท้ายนะจ๊ะ อ่า สุดท้ายมาก่อนมื้อสิแต่งงานอาทิตย์สองอาทิตย์เดือนหนึ่งประมาณนี้ล่ะ ดิวก็เลยบอกเพิ่นล่วงหน้าว่าสิได้แต่งงานกับแฟนเด้อ เพราะคบกันมาปีหนึ่งแล้วเนาะ เสร็จปุ๊บเพิ่นก็ตกใจว่าเอ้าไปเฮ็ดเอกสารตอนใดจั่งซี้นะ ก็เลยบอกเขาไปโดยตรงว่าให้แฟ ให้ ให้เพื่อนที่อยู่เมืองไทยเดินเรื่องแปลเอกสารให้เรียบร้อยแล้ว แล้วค่อยส่งมาเยอรมัน เพราะจั่งใดว่าเจ้าของคิดว่าต้องได้แต่ง บ่แต่งก็ช่าง เพราะเงินแค่ค่าแปลเอกสารเราจ่ายได้ ก็เลยว่าให้ ให้เพื่อนที่อยู่ไทยเนาะ พี่จอย เพิ่นส่งกลับมาให้จ้ะ